สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวไอคนเดิมและก็เช่นเดิม กับสวัสดีนะคะ FC แฟนคลับคณะหมอลำเสียงอีสานกันด้วยนะคะ หลายๆ คนพี่น้องขาที่เป็น FC แฟนคลับคณะหมอลำเสียงอีสาน สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้พี่น้องขาเราตามข่าวกันแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว เมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องขาเกิดประเด็นดราม่าหลายอย่างอีหลี สำหรับคณะหมอลำเสียงอีสานค่ะ ประเด็นดราม่า 1 2 3 4 ตามกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว เพราะนะคะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่พี่น้องคะมีผู้ใช้ Facebook หลายๆท่านเนาะพี่น้อง เข้าไปโพสต์ถึงประเด็นดราม่าของคณะหมอลำเสียงอีสาน ต่อมานะคะ กลุ่มแฟนคลับของคณะหมอลำเสียงอีสานเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะหนึ่งเลยเนาะสำหรับประเด็นดราม่าก็คือในเรื่องของค่าตัวของศิลปิน และศิลปินกำลังทยอยโตนฮ้านหรือว่าทยอยลาออกจากวง และนะคะพี่น้องคะ ต่อมานะคะ ได้มีการเคลื่อนไหวของศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ได้โพสต์ บอกว่านะคะประกาศยุติทุกบทบาทกับคณะหมอลำเสียงอีสานนั่นก็คือน้องช็อปเปอร์ น้องช็อปเปอร์ เจษฎากร จอมคำสิงห์พี่น้องขาเพิ่นได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว ประกาศยุติทุกบทบาทนะคะ ของคณะหมอลำเสียงอีสานเอาไว้แบบนี้ ขอยุติทุกบทบาทหน้าที่ทั้งเบื้องหลังของทีมงานเสียงอีสาน ทุกปัญหาจะจบลงแค่เราถอยออกมาและเดินออกไป ต่อให้เราเป็นตัวร้ายในสายตาหลายคน แต่อยากบอกว่าคุ้มมากแล้วกับการทำมันด้วยใจ และหลายๆ เรื่องที่มันสำเร็จ การถอยออกมาในครั้งนี้เพื่อวงจะได้ไม่มีเรื่องดราม่า และหลายครั้งที่อดทนอะไรหลายๆ อย่าง เป็นห่วงความรู้สึกครอบครัว พ่อแม่ที่ต้องมาดูอะไรแบบนี้ เราทำตรงนี้ดีที่สุดแล้ว การที่เราถอยออกมาไม่ใช่ผู้แพ้ แต่เราอยากให้ทุกคนเสพความสุข ไม่ใช่มากกว่า รักนะทุกคน ขอบคุณอาจารย์เอ จักรพัฒน์ พี่น้องคะ สำหรับน้องช็อปเปอร์ พี่น้องคะ หลายๆ คนจะรู้จักน้องเนาะ ในบทบาทนะคะ เป็นดาวตลกของคณะหมอลำเสียงอีสาน นอกจากน้องจะรับหน้าที่นะคะ เป็นดาวตลกแล้วก็พิธีกรด้วย น้องนะคะยังเป็นอีกหนึ่งในผู้บริหารคณะหมอลำเสียงอีสาน น้องจะมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับคอนเทนต์นะคะ สร้างคอนเทนต์ให้กับคณะหมอลำเสียงอีสาน และน้องเองนะคะก็เก่งในเรื่องของสื่อโซเชียลด้วย ประวัติน้องช็อปเปอร์เองนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นก่อนจะมาอยู่คณะหมอลำเสียงอีสาน น้องเองก็โลดแล่นบนเวทีนะคะ หลายๆ เวทีน้องก็ได้เดินสายประกวด ร้องเพลงเป็นพิธีกรนะคะ รายการดัง แล้วก็บทบาทนะคะ หลายๆ บทบาทบนเวที แล้วก็มีผลงานเพลงหลายๆ เพลงสำหรับน้องช็อปเปอร์ หรือแม้กระทั่งหลายๆ คนนะคะเนาะ จะรู้จักน้องจากช่องตอตอ ซึ่งถือได้ว่าน้องเองก็เป็นดาวตตคนหนึ่งเลยพี่น้องคะ หลายๆ คนจะรู้จักน้องช็อปเปอร์จากช่องตตเพราะน้องจะสร้างสีสันนะคะ สร้างความสนุกเฮฮาบนช่องตตและนะคะ เปิดฤดูกาลนี้น้องเองก็ร่วมเดินทางกับคณะหมอลำเสียงอีสานมา แต่นะคะวันนี้พี่น้องคะน้องเองก็ได้ยุติทุกบทบาทกับคณะหมอลำเสียงอีสานแล้วตอนนี้ ซึ่งพี่น้องคะก็ไม่แน่ใจว่าปัญหานะคะที่น้องยุติทุกบทบาทนั้นเกิดจากอะไร เหตุผลนะคะจากประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ไหมเกี่ยวข้องกันเรื่องอะไรยังไง เราก็ต้องตามต่อไปเนาะพี่น้องคะเพราะนะคะทางด้านผู้บริหารเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรเองนะพี่น้องคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาโพสต์หรือว่ามาชี้แจงสำหรับประเด็นนี้ ตอนนี้นะคะพี่น้องคะคุณแม่นกน้อยเองเพิ่นกลับไปถ่ายทำละครเรื่องคลายอ้อกับทางด้านบอสโจโยมานิน ซึ่งนะคะตอนนี้ก็เป็นการ fitting ดารา แล้วก็ประชุมบทบาทสำหรับค่ำคืนนี้แม่นกน้อยเองก็จะมีการแสดงนะคะที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมื้อนี้เราก็จะมาเปิดวงที่นะคะ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนทางด้านนะคะ อาจารย์เอจักรพัฒน์อีกหนึ่งผู้บริหารเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรสำหรับประเด็นนี้พี่น้องคะก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่น้องช็อปเปอร์จะมาโพสต์ประกาศยุติทุกบทบาท ก็มีน้องเกมจิรากร น้องโมยานากรพี่น้องคะซึ่งสาวไออ่านถูกไหมไม่แน่ใจนะคะ น้องโมยานากรหรือเปล่านะคะ ซึ่งจะมีน้องเกมจิรากร แล้วก็น้องโมยานากรที่ได้นะคะยุติทุกบทบาทกับคณะหมอลำเสียงอีสาน ก็ทำให้เกิดประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ แล้วก็โลกโซเชียลนั่นแหละสำหรับน้องเกมจิรากร แล้วก็น้องโมยะนากรเนี่ยค่ะพี่น้องคะที่เพิ่นได้ลาจากคณะหมอลำเสียงอีสานยุติทุกบทบาทก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าพี่น้องคะหนึ่งเลยพูดถึงเนาะเรื่องค่าตัวค่ะพี่น้องคะที่นะคะกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่ได้โพสต์เอาไว้ว่าปัญหาดราม่าของคณะหมอลำเสียงอีสานเกิดจากหนึ่งละที่ศิลปินลาออกเนี่ยเป็นเพราะว่าลดค่าตัวศิลปินทำให้ศิลปินนะคะรับไม่ได้กับค่าตัว และไม่พอใจนะคะค่าตัวศิลปินคนเก่าเนี่ยค่าจ้างน้อยกว่าศิลปินนะคะที่เข้ามาใหม่ ทั้งที่ตนเองก็อยู่กับคณะกับวงมานานแล้ว และเรื่องนี้พี่น้องคะอย่างที่ว่าผู้บริหารยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร แล้วก็ไม่ได้มาเคลื่อนไหวอะไรสำหรับประเด็นนี้ และพี่น้องคะก็ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ในกลุ่มเสียงอีสานแฟนคลับ .com เพิ่นบอกว่า ขอให้อาจารย์เอจักรพัฒน์โรจนตีภูมิ แม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสาน บอสแป้งเสียงอีสาน จักรจันทร์ดาวไพรนะคะ ช่วยให้โอกาสและตามเกมจิรากรและโมยนากรกลับคืนมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะบนเวทีเสียงอีสาน ให้พี่น้อง FC แฟนเพลง แฟนหมอลำอีกครั้งนะคะ อย่าปล่อยให้เพชรหลุดมือไปง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้วยความน่ารักความสามารถ ความศรัทธาของทั้งสองที่สู้เคียงข้างบ่าไหล่มาพร้อมกับวง ทั้งผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองคนก็เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงเสียงอีสานด้วยดีเสมอมา Please ผลจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ทั้งสองคนจะตัดสินใจ ยังไงก็ดีไม่ได้ทำอะไร พี่น้องคะ ก็นะคะ ตอนนี้นะคะ ศิลปินคณะหมอลำเสียงอีสานก็เริ่มทยอยลงกันประมาณ 2-3 คนเนาะ ที่สาวไอได้ติดตามก็จะมีคุณเกมจิรากร คุณโมยนากร แล้วก็น้องช็อปเปอร์เนี่ยแหละค่ะ ที่ได้มาประกาศนะคะ ชัดเจนว่ายุติทุกบทบาทกับคณะหมอลำเสียงอีสาน และอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องขา จากประเด็นดราม่านะคะที่เกิดขึ้นจากหมอลำกลุ่มใหญ่ แล้วก็กลุ่มคณะหมอลำเสียงอีสานเองที่ได้พูดถึงประเด็นนี้ ทางด้านผู้บริหารเองก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรกับประเด็นนี้ ยังไม่ได้พูดถึง หรือยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรว่าเหตุผลนะคะเป็นมายังไงไปยังไงมายังไงเนาะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่านะคะ ประเด็นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรจริงไหมเนาะ พี่น้องขายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ ขอให้ทุกฝ่ายนะคะ พี่น้องขา คืออยากจะให้ตกลงกันด้วยดีเนาะ ยังไงนะคะ หลายๆคนก็ยังแอบเชียร์นะคะ คุณน้องเกมจิรากร น้องโมโยนากรเนี่ยค่ะ แล้วก็น้องช็อปเปอร์ อยากให้กลับคืนมานะคะ คณะหมอลำเสียงอีสาน เพราะว่า FC แฟนคลับของคณะหมอลำเสียงอีสานเองเนี่ย ก็ยังมีหวังแล้วก็แอบเชียร์อยากให้ทุกคนกลับมา เพราะว่าผลงานทุกคนนะคะ พี่น้องคะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับคณะหมอลำเสียงอีสาน และทุกคนมีผลงานที่ดีเสมอมา ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆค่ะพี่น้องคะสำหรับประเด็นนี้เป็นกำลังใจให้ทางด้านผู้บริหารอย่างอาจารย์เอจักรพัฒน์แล้วก็แม่นกน้อย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนขององค์กรสาวน้อยค่ะ ขอให้สู้ต่อไปและใครที่นะคะ เดินทางออกจากคณะหมอลำเสียงอีสานก็ขอให้เติบโตเจริญในหน้าที่การงานเนาะอ่ะพี่น้องคะสาวไอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย และวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ